อันนี้น้องจะให้พี่เหรอตัวนี้ อ่า accept ครับ ขอบคุณครับผม อ่า เดี๋ยวพี่เอาไปรวมเป็นตัวทอง <laughs> เอาแขนเอาอะไรไหมแขน เดี๋ยวพี่ให้แขนนี่ อ่ะอ่ะพี่ให้แขนนี่ อ่ะอ่ะอ่ะเอานี่ไหม Venom Buff Venom Buff Venom Buff เอาไป ไป Venom Buff ซะ แล้วเจ้าอยากได้แขนใหญ่ ไปพี่ให้ แขนจะมีแขนเหลืออีกอยู่เพียบเลย ที่จริงเหลือวอยบัฟ ที่ให้วอยบัฟเป็นเป็นวอยบัฟทองได้นะเนี่ย เออเดี๋ยวผมผมประกาศไปแล้วนะครับ ว่าใครจะมา trade อ่า เดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีรอบต่อไป เพราะถ้าคลิปนี้ลงน่าจะ trade กันเรียบร้อยแล้ว อันนี้อ่ะเขาจะให้อะไรเรา ไม่ใช่นะ System System กับเทนเอ็นนี่คนเดียวกันปะ เอ็มสี่ เอ้ยหรือคนเดียวกันทำไมชื่อเป็นเทนอ๋อ คนเดียวกันใช่ไหม เออแล้วน้องก็จะเอาดิปะ เทรดอ่ะถ้าให้มาก็เอาสัตว์เลี้ยงอุ้ยตัวสองล้าน แมวใหญ่แมวใหญ่สองล้าน พี่จะไปผสมกับเป็นเป็นเป็นแมวทองนะ ถ้างี้ เฮ้ยการเทรดสำเร็จแล้วขอบพระคุณครับผม คุณได้ขึ้นไปอยู่บนคลิปไปเรียบร้อยขอบคุณครับผม เดี๋ยวแล้วมันคือบล็อกอะไรวะเนี่ย ก้อนก้อนก้อนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นตัวอะไรอย่างใหญ่เลยควายควายยักษ์ <laughs> What the fuck มันตัวอะไรอย่างใหญ่ เดี๋ยวนะ เออ เพื่อนๆก็ให้เขาให้สัตว์เลี้ยงมาเดี๋ยวเรานี่ก่อน เทรด เอ้ย เราทำการเอาสัตว์เลี้ยงมา ผมใส่ตัวเมื่อกี้ที่เขาให้มาตัวไหนนะไปตรงนะ นี่ไงแมว แมวใหญ่ เอาปลดล็อกออก เป็นทีมนี่ครับ อ่า เราเอาเป็นทีม training team ตัวใหม่ นี่ก่อนกบของเราสองตัวใช่ไหม แล้วก็เอาแมวใหญ่ที่เพื่อนให้มา แมวใหญ่ตัวนี้สองล้านหนึ่ง แมวใหญ่แล้วเป็นบอยด้วย เป็นแมวเจ็ดแสนเรามีแล้ว แล้วก็มีแมวล้านสี่ของผมตัวใหม่ปะใช่วะ มีแมวล้านสี่ แล้วก็ ได้สี่ตัวแล้ว แล้วก็หาตัวพลังสูงสูง ตัวไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เก้าล้าน เอ้ยเก้าแสน แล้วก็ตัวก๊อปปี้ปะ ตัวก๊อปปี้อีก ก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้อยู่ไหนวะ ไอ้มังกรก๊อปปี้เหรอ เฮ้ยเอานี่ก่อน แมว แมวล้านห้า เอา candy ไปตัวหนึ่งแม่ลูกอม ไปฟาร์มลูกอม เฮ้ยหรือไว้ที่หลัง ลูกอมไปฟาร์มที่หลังดีกว่า ผมว่าเอามังกร มังกรก๊อปปี้ไป เฮ้ย ฟ้าร้อง ชิบหาย ฟ้าร้อง โลกจริงฟ้าร้องไปหนึ่งนะ อ่า งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงฝนตกฟ้าร้องนี่น่าจะอัดลำบาก โอเค มาต่อจากคราวที่แล้วเลยครับ จากคราวที่แล้วที่ฝนตกแล้วระบบมันล่มไป อ่าไม่ใช่เน็ตมันล่มไปเดี๋ยวผมขอ trade สัตว์เลี้ยงกับเพื่อนๆนะ อันนี้เป็น Lava Dragon นี่น้องๆเขาขอ Lava Dragon มันเป็นตัวก๊อปปี้พลังนะครับ แล้วก็ อยากเอาแขนไหม แขนอะแขนเอาปะ buff เพื่อนๆมีมีแขนนี่ยัง buff spike มียัง ผมมี buff ไอ้นี่แล้ว buff toxic พลังเยอะเลยเอา buff spike ไหม เอาปะ แขน buff spike กับ Lava Dragon เอาไปสองตัว เดี๋ยวเอามังกรให้น้องไปตัวหนึ่งก่อน เพราะตอนนี้ผมเหลือมังกรไม่เยอะ เดี๋ยว อ่ามังกรผมมันเหลือไม่เยอะอ่ะ เดี๋ยวจะหา best friend เดี๋ยวเก็บไปก่อนต้องใช้อยู่ ยังยังใช้อยู่ อันนี้ ผมใช้ในทีม train นะทีม ยังใช้ยังใช้ เฮ้ย นี่เขาให้ตัวอะไรเนี่ย glowing Astral Y ตัวเป็นตัวไอ้นั่นเหรอ กิจกรรมใหม่ปะ ระดับกอไลแอดด้วย โอ้ ใหญ่กว่าฮิวอีกใช่ไหม หนึ่งตัว สองตัว มา trade เราได้ตัวสองล้านมาก็ไอ้น้องเขาอยากเสพสะสมใช่ไหมตัวพวกนี้ ตัวมันเป็นตัวกิจกรรมที่แล้วนะครับ อันนี้หาน่าจะหาอีกไม่ได้จนกว่านะ ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี่ยเขาจะวนมาอีกรอบป่ะ โอเคเราก็ได้ตัวนี้มา Going Astra Y สำหรับกอไลแอด เดี๋ยวเอามาใส่เลย เออ อันนี้ระบบใหม่ที่ผมทำตอนนี้คือ อ่า โอเค ผมมีไอ้นี่จัดทีมของสัตว์เลี้ยง จัดทีมของสัตว์เลี้ยงใหม่ นี่กดตรงนี้กดทีม นี่ Training Team ก็คือทีมที่ผมเอาไว้ train มันจะเพิ่มค่าไอ้เนี่ยกำลังของเราสามอย่างเนี่ยได้ดีเลย ส่วน Lucky Team นี่เอาไว้เปิดไข่ครับ เปิดไข่หาของ อ่าแล้วก็ Winning Team นี่คือเวลางัดข้อเราจะได้แต้มชนะเยอะมากเลยไปปะเดี๋ยวเราปิดระบบ trade ก่อนว่าเราต้องทำการ ต่อยกล้าม ต่อยต่อยเพิ่มกล้ามก่อน มันทันไปตรงเนี้ย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน ข้ามไปนี่ก่อน อีกห้องหนึ่ง training เราถึงที่ไหนแล้ววะแป๊บนะ เนี่ยเรามี winner สาม winner ชะ winner สามใช้สามสิบสามสาม win เอ้ยสามสาม rebirth เดี๋ยวผม rebirth รัวๆเลยว่ะ ต้องหา winner สามมาเพิ่ม Winner สามแล้วก็ไอ้หม้อต้มที่ผมไปต้มเอาไว้ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ผมเอานี่มายัดตัวซอมบี้ได้ฟรีมามายัด quest นี้เขาบอกให้หาอะไร เปิด เปิดอาคารอน มันใช่ป่ะคารอนปะหม้อเนี่ย มันเป็นไอ้นี่ไข่หม้อ ไข่หม้อไข่เนี่ย ราคา ห้าเค ห้าเค ลูกอม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนผมได้เปิดทีเดียว ยังไม่ได้เปิด เราต้องกลับนี่ก่อน อ่า เราต้องมาต่อ ทำการ auto rebirth รัวๆ นี่ผมปีระบบ auto rebirth แล้ว อ่ะ train ไว้ แล้วก็เข้าไปสู้ เอ้ย ผมถึงไหนแล้ววะ ชนะ เอ ไอ โลก เอ ไอ ยังวะที่นี่ ยัง ชนะโลก เอ ไอ ก่อน อันนี้มันเป็น training team อ่ะ แต้มชนะจะน้อย เห็นบ้าน หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม แล้วเราเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ครับ เปลี่ยนเป็น win team win team นี่ เมื่อกี้ หนึ่งจุดแปด เอ็ม ใช่ไหม ผมเป็น win team น่าจะประมาณสองมั้ง สองหรือสาม สี่จุดหก เอ็ม เนี่ย เยอะขึ้นมาแบบหลายเท่าเลย สองสามเท่าปะ เนี่ย ประมาณนี้ครับ เกมนี้มันต้องทำระบบทีมด้วย ผมเพิ่งจะรู้ว่าไอ้ระบบทีมมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละ เล่นต้องนาน ไอ้ ไอ้ที่อัดคลิปตั้งนานนี้ไม่ได้ทำเลยนะ ระบบทีมเพิ่งมารู้หลังๆ ช่วงประมาณ สามสี่ วันเนี้ย ไอ้ก่อนวันฝนตกอ่ะ รู้ รู้แค่ตอนนั้นแหละ นั่งแบบ ก่อนจะฝนจะตกผมก็มานั่งดู นั่งทำทีมไว้ โอเค เอ้ย ไอ้พวกนี้ผมได้แล้วนี่หว่า แป๊บนึงนะ ตัวระดับ ผมมาทำบอยทิ้งไว้ มีกบบอย มีแมวบอย ทำเป็นบอยปุ๊บ แล้วก็นี่ก่อน อ่า เราต้องนี่ ทีม เราต้อง edit ทีมนี่ใหม่ เป็นทีมลบทิ้ง เดี๋ยวสร้างใหม่อีกรอบนึง เพราะเราได้แมววอยมาปะ ตัวใช้แมววอยก่อน หนึ่งตัว สองตัว สามตัว กบสองล้านปะ ใช้กบสองล้าน แล้วก็นี่ เอานี้ก่อน best friend ก็เลยออด ก็เลยออด best friend มา บวกพลัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัว สองล้านหนึ่ง แล้วก็นี่ กบ กบ กบสองล้าน กบสองล้านปุ๊บ แล้วก็ไอ้กัมปี้ กัมปี้ best friend นี่มัน หนึ่งจุดสอง หนึ่งล้านสองแสน แล้วบวกมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนี้ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนี้คือเท่าไหร่วะ แสนก็ไม่ดิ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านครึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของล้านก็คือห้าแสนใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ มันห้าสิบ สองแสนห้า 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 แล้วก็ห้า ห้า ห้าแสนใช่ไหม โอ้ย ห้าแสน ล้าน ประมาณล้านเจ็ดแสน เนี่ย ล้านเจ็ดแสน น้อยกว่า สองล้าน งั้นผมเอาก๊อปปี้กันดีกว่า ตัวก๊อปปี้นี่ ก๊อปปี้ห้า ใส่ก๊อปปี้ไปสองตัว ใส่ก๊อปปี้ทั้งหมดเท่าที่เรามีเลยดีกว่า best friend ผมยังว่า best friend ผม best friend อีกตัวหนึ่ง โอเค เรามี best friend แค่นี้ แล้วก็ยัดครบแล้วนี่ โอเค create team เป็น train team T R A I N T E A M train team ครบเรียบร้อย ได้ train team ของแท้มาละ จะ trade เอาอะไรอ่ะ ไม่ได้บอกผมก่อน ไม่ได้เตรียม เอาจะเอากบให้เหรอ เอา เอาตัวไหนไหม เอาแขนไหม เอาแขนเปล่า เอาเดี๋ยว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  ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาแขนเปล่ามีแขนไพมอลเอาป่ะ เอาแขนเปล่าเอาแขนอะ ไพมอลอะไพมอลเอาป่ะ ไพมอลกล่อง diamond เลยนะอ่ะให้ไปเอาไม่เอาอะดูอะ อ่ะพี่ให้แขนไปเอาสัตว์มา <laughs> เอาสัตว์มาอยากไอ้เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้ที่จะให้อ่ะส่งมาส่งมาอ๋อมีแล้ว มีแล้วโอเคมีแล้ว มีแล้วพี่ก็พี่ใช้นี่อยู่ toxic อ่ะ ขอฟรีแล้วกันนะ ขอฟรีแล้วกันนะ เดี๋ยวคราวหน้ามีตัวดีๆเดี๋ยวแบ่งให้ ผสมกัน rainbow ตัวอะไรเนี่ยพลังสองล้านสามเฮ้ยพลังเยอะอยู่คืออะไรอ่ะ อ่ามันอยู่โลกโลกนั่นปะ เฮ้ยเดี๋ยวหรือไอตัวนี่ไอตัวตัวจากบ่อแม่มดเหรอ ไอโกลแอดด้วย ตัวจากบ่อแม่มดเหรอ กบอันนี้กบแม่มด แม่มด นี่แม่มดกบดีกว่า อะไรกัน นะแขนมีแล้วแขน อีเลนบัฟแปดห้าห้า เฮ้ย ให้เหรอ ให้ก็เอาดิ ที่มีแปดสี่ศูนย์เองเออแปดห้าห้ามา thank you มากกำลังจะสร้างอยู่จริงเอเลียนบัฟเนี่ยมันจะครบแล้วเนี่ย ใช่วะเอเลียนบัฟนี่ได้สามชิ้นละขาดอีกสองชิ้น thank you มาก คลิปนี้มีแต่การเทรดครับคลิปนี้ โอเคโอเคงั้นคลิปนี้น่าจะประมาณคร่าวๆประมาณนี้เนาะผมน่าจะมีแต่เทรดนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันผมน่าจะทำการจัดทีมใหม่แป๊บนึง เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะจัดทีมให้เสร็จจัดไอ้ตรงเนี้ยจัดทีมตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะทำการ super rebirth รัวๆเพื่อจะเพิ่มค่า super rebirth ตรงนี้ครับ ตอนนี้ super rebirth สิบแปดแล้วผมน่าจะเอาถึงยี่สิบหรือสามสิบไปเลยพอซื้อของไปเยอะแล้วเดี๋ยวจะให้ยังไม่ซื้อตรงนี้นะไอ้สองอันเนี้ย extra luck แต่ว่าเราจะเอา super rebirth ไปโลกไอ้นั่นครับไปโลกไดโนเสาร์เพราะว่าผมว่าเราไม่น่าทันละ ยู จี ซี เนี่ย อีกสี่ร้อยคนเขาน่าจะเก็บเรียบร้อยไปเลย โอเคเดี๋ยวคราวหน้าผมน่าจะมาต่อกันที่โลกไดโนเสาร์นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่มาเทรดกันด้วยวันนี้ ยังไงก็ถ้าอยากให้ผมเล่น Roblox เกมไหนหรือเกมอะไรเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้แต่ว่าผมมีแผนที่จะเล่นไปก็จะตามที่โพสต์ในชุมชนนะครับ เดี๋ยวไงไปบทกันมาได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ